ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน กลุ่มภาคกลางตอนล่าง นำโดยพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดี ประธานกรรมการ พร้อมด้วยคณะกรรมการ ได้ลงพื้นที่พบประชาชนพื้นที่ครอบคลุม แปด จังหวัด ได้แก่กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี กาญจนบุรี เพื่อรับฟังปัญหาและข้อคิดเห็นจากประชาชนทุกภาคส่วน พร้อมติดตามสถานการณ์จริงในพื้นที่ เพื่อนำข้อมูลเข้าสู่กระบวนการแก้ไขตามกลไกของวุฒิสภา โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการอำนวยการ ภายใต้การนำของพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ตั้งแต่เดือนมีนาคม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการลงพื้นที่รวมทั้งสิ้น เจ็ด ครั้ง ครบทั้ง แปด จังหวัดดังนี้ การรับฟังปัญหา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปัญหาที่พบและหลายจังหวัดได้รับผลกระทบคล้ายกันได้แก่ ด้านเกษตรกรรม อาทิราคาผลผลิตตกต่ำ ต้นทุนสูง และโรคระบาดในพืชและสัตว์ ด้านน้ำและสิ่งแวดล้อม อาทิน้ำกัดเซาะ น้ำเค็มรุกล้ำ มลพิษ และปัญหาขยะ ด้านแรงงานต่างด้าว ทั้งการลักลอบเข้าเมือง และปัญหาสิทธิสวัสดิการ ด้านที่ดินทำกินและกรรมสิทธิ์ ด้านคมนาคมและโลจิสติกส์ อาทิถนนคอขวด ระบบขนส่งไม่เพียงพอ และด้านการท่องเที่ยวที่ขาดการอนุรักษ์ และขาดแคลนบุคลากรตลอดการลงพื้นที่เพื่อพบปะกับประชาชนและส่วนราชการ คณะกรรมการได้รับเรื่องร้องเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เรื่อง แบ่งเป็นเอกสาร ยี่สิบเก้า เรื่อง และด้วยวาจา หนึ่งร้อยสี่สิบ เรื่อง นอกจากรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนแล้ว คณะกรรมการยังได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นการติดตามและรับฟังปัญหาสะพานลำพระองค์ เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร การติดตามสภาพคลองลำชะลา เคหะฉลองกรุงการปรับภูมิทัศน์สวนไผ่คลองลำแขกและสวนมะละกอเขตหนองจอก ติดตามความสำเร็จของชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถี สนับสนุนและหาทางช่วยเหลืออาชีพทำตาล สำรวจพื้นที่การบริหารจัดการพื้นที่สีเขียว สภาพปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งที่บางขุนเทียน และคุ้งบางกระเจ้า ลงพื้นที่รับฟังแนวทางการชะลอน้ำจากประตูระบายน้ำ และการจัดการน้ำเสียชุมชนแพรกหนามแดงอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม และติดตามสภาพปัญหาการจราจรบริเวณถนนเลี่ยงเมืองสมุทรสงคราม ตัวอย่างการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมได้แก่ หนึ่ง การปรึกษาหารือในที่ประชุมวุฒิสภา เพื่อหาทางออกของปัญหาลิงแสม เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร โดยนายเดชานุตาลัยสมาชิกวุฒิสภา สอง การซ่อมแซมปรับปรุงพื้นผิวสะพานไม้คลองลำพระองค์ ชุมชนแผ่นดินทองวัดลำพระองค์ เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร สาม ติดตั้งกันชนหมุนเพื่อลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุ บริเวณโค้งวัดท่าสุวรรณ ตำบลคุ้งน้ำวน อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ซึ่งจัดทำแล้วเสร็จภายใน สอง เดือน สี่ ปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่ง ถือเป็นปัญหาสำคัญและเป็นปัญหาร่วมของหลายจังหวัดในภาคกลางตอนล่าง ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และจังหวัดเพชรบุรี เมื่อรับฟังข้อมูลและความคิดเห็นส่วนราชการและประชาชนแล้ว จึงจัดทำแนวทางการแก้ไขปัญหาในภาพใหญ่โดยจะเริ่มจากพื้นที่เขตบางขุนเทียนให้เป็นพื้นที่นำร่อง และขยายไปสู่จังหวัดอื่นๆต่อไป ห้า ร่วมประสานงานกับมูลนิธิทันตนวัตกรรม ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทาน ให้บริการทำฟันฟรีแก่สมาชิกสหกรณ์
เป็นโอกาสดีมากแล้วก็ไม่เคยมีมาก่อน นะฮะในในในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือในพื้นที่หนองจอกก็เพิ่งจะมีสวชุดนี้นะฮะที่ที่ที่มารับฟังปัญหาของ คณะกรรมการชุมชนในในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือในเขตหนองจอก
อยากให้ทางวุฒิสภาช่วยผลักดันนะฮะให้ให้ ได้สะพานปูนนะฮะมันจะทำให้เกษตรกรที่อยู่ข้างในเนี่ย ส่งขนส่งผลผลิตได้สะดวกนะครับแล้วก็ลดต้นทุนช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายให้เกษตรกรด้วย นะครับก็ต้องฝากทางสภาช่วยผลักดันด้วยนะครับ
ครับมีความรู้สึกยินดีนะครับที่ว่าท่านประธานวุฒิสภาพร้อมทั้งคณะได้ลงพื้นที่นะครับเขตหนองจอกเป็นพื้นที่แรกเพื่อรับทราบฟังปัญหาของประชาชนในเขตพื้นที่ ตรงนี้ถือว่าทาง ท่าน วุฒิประธานวุฒิสภาและคณะได้รับทราบข้อปัญหาของเราพร้อมที่จะนำไปแก้ไข รู้สึกว่าเรามีที่พึ่งนะครับว่าสวไม่ได้อยู่ห่างไกลจากเราอยู่ใกล้เรานิดเดียวท่านทำตัวทำพร้อมทั้งคณะปฏิบัติตนเหมือนเราเป็นพี่น้องประชาชนร่วมกันไม่มีช่องว่างระหว่างชนชั้นก็ขอขอบคุณอีกครั้งครับ
หนึ่งปีที่ผ่านมา โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกลุ่มภาคกลางตอนล่าง ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเชิงรุก ในการลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหา และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับประชาชน ไม่เพียงแต่จะมุ่งแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมเท่านั้น แต่ยังเน้นส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศให้มั่นคงและยั่งยืนตลอดไป สมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน รับฟังทุกเสียง สร้างสรรค์ทุกทางออก